ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกมอด R สามสี่ นะครับ นี่มานี่เลย Skyline R สามสี่ นะ แต่มันเป็นอีก อีก อีกแบบนึงนะ นี่ล้ออะไรก็จะเปลี่ยนข้างหลังก็จะเปลี่ยน ในหนังก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับของไบอัน นี่เลย ก็ก็ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อคอมกระตุกนะ เล่น สามจุดศูนย์ คอมกระตุกนะ ดูเครื่องยนต์ด้วย งานดีไหมก็ ก็เนี่ยแหละ ตามที่เห็นนะครับ อาจจะไม่ได้สวยอลังการเวอร์บังก็ ก็ประมาณนี้แหละ มันเป็นรถแจกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์รถให้นะครับ ลิงก์รถก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างใต้บวกสอนลงนะครับ โอเค ไปเลย สอนลงเลย ก็จะมาสอนลงกันนะครับ ลงง่ายๆนะครับ แป๊บเดียวเอง ก็คือคลิกที่อันนี้ ไม่ต้องคลิกนี่ กดไปเลย กดไปเลยแล้วกดที่อันนี้นะครับ นี่ กดไปที่อันนี้ แล้วก็ ติ๊กอันนี้นะ ตอนแรกมันจะไม่ไม่ไม่ติ๊กอย่างนี้นะ ถ้าคนลงแรกๆ ติ๊กอันนี้ แล้วก็กดอันนี้ได้เลย install โอเค แค่นี้เลย แล้วก็ไปดูที่ไฟล์นะ ที่เราลงไว้เมื่อกี้ นี่ อยู่ในนี้นะ แล้วก็หา อันไหนเนี่ย เอ่อ อันนี้นะ ง่ายๆนะ นี่ นี่ แล้วก็นี่ ได้สองไฟล์นี้หาตัวเกม ตัวเกมที่จะลง อันนี้แล้วกัน ง่าย กดง่ายดี อันนี้ แค่นี้เลย โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับ